3 2
SBAC Excellent
ค่ะเอสแบคทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพบกับพวกเราอีกแล้วครับผมในรายการ SBAC Excellent ครับผมรายการสาระบันเทิงที่จะนำทุกท่านมาพบความเยี่ยมยอดและยอดเยี่ยมของพวกเราชาว
S-Back Excellent
SBAC กรุงเทพมหานครครับผม ออกอากาศทุกวันจันทร์สามารถรับชมพวกเราผ่านทาง YouTube Channel sbac Bangkok TV ครับผม หรือค้นหาชื่อรายการของเราได้ทางด้านล่างนี้ครับผมคำว่า sbac Excellent ครับผม ครับผมพบกับฟุกเพชรลากรคำพูครับ
ค่ะ และดิฉันแพรวาภัทราพรสุนิพักษ์ค่ะ ตอนนี้ผ่านพ้นช่วงเปิดเทอมไปไม่นานเท่าไหร่เนาะฟุกเนาะ
ครับผม
ตอนนี้วิทยาลัยของเรามีการคัดเลือกประธานนักศึกษาใหม่ โดยตัวแทนที่ปวส2ทุกสาขา เพื่อให้น้องๆได้เลือกโดยมีนโยบายเพื่อให้พัฒนาวิทยาลัยของเราค่ะ และตอนนี้น้องๆได้เห็นชมหน้าของประธานของเราไปบ้างแล้วนะคะ ว่าจะเป็นคนไหนบ้าง
ครับผมว่าแต่ชาว SBAC ทั่วทั้งวิทยาลัยเขาจะคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันในช่วง SBAC on Tour
S-Back on Tour
โอ๊ย ตกใจอีกแล้วโอ๊ย
โอ้ อยู่กับฉันมาหนึ่งสัปดาห์แล้วยังไม่ชินกับฉันอีกเหรอ
แต่งสไตล์อะไรเนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ชานทอฟฟี่เจ้าที่52ค่ะ
ฉันนักมวยบัวขาวกระเทยหน้าสวยจ้ะ
ค่ะและสัปดาห์นี้เราก็อยู่ในวันนี้ได้ข่าวว่ามันมีอะไรนะสัปดาห์นี้
ก็มีน่าจะเลือกตั้ง
ใช่ไหมเลือกตั้งประธานนักเรียน
ใช่เลือกตั้งประธานนักเรียน
อุ้ยพ่อแม่ตื่นเต้นจังเลย
เสียงอะไร แล้วอย่างหนึ่งเราก็แต่งตัวก็คอนเซ็ปต์อะไรอะ
ทำไมคะวันนี้ก็เลือกตั้งต้องมาแบบเป็นพิธีหน่อย
ทำไม นี่เบาหรือเปล่าคะนี่เขาเรียกว่าเบาหรือเปล่า
ให้อีก เบาสุดแล้วค่ะ
นี่เบาแล้ว
เข้าไปดูในชุดในตู้มาก็ตัวนี้เบาสุดแล้ว
แต่ว่าเราจะต้องไปเหมือนเดิมไหม
ใช่
เราต้องไปถามเกี่ยวกับ
การสัมภาษณ์น้องๆว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประธานนักเรียนคุณอยากได้อะไรจากประธานนักเรียนคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นหนูนะ หนูอยากได้ผู้ชายไปทำงาน
คุณคะประธานนักเรียนนะคะ
ขอโทษค่ะแต่ว่าเราไปอย่างนี้ไม่ได้
เพราะ
เราเอ้า ก็ดูซุดสิ
เอาไปอย่างนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ดูนี่สิ
ว่าชุดสวยจะตายทำไมจะไปไม่ได้
บางทีเขาอาจจะตกใจอะไรอย่างนี้ไง
อ้าวไม่ดีหรอ
คุณคิดว่าเขาดีไหมล่ะ
ดีฉันโผล่ไปอย่างนี้อาจจะแบบ
อ๋อเหรอจ๊ะ
อาจจะมีคนหลงรักฉันเพราะฉันสวย
อ๋อค่ะแต่ว่า เหมือนเดิมใครจะแปลงร่างก่อน
ฉันขอไปก่อนละกัน
อ่ะจัดไป
ใส่
โอ้ จัดไป โอ้โห หายอีกแล้วอะ หอย หอย เราก็ทำได้ ไม่ได้หรอ เดินก็ได้
กลับมาอีกแล้วค่ะและในครั้งนี้นะคะเราก็จะทำการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่อง
การเลือกตั้งหรือเปล่า
ใช่แล้วเพราะได้ข่าวมาว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีการเลือกตั้งประธานนักเรียน
อืม
เราก็จะไปทำการสัมภาษณ์นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันเกี่ยวกับประธานนักเรียน
ความรู้สึกต่างๆนะคะ
ใช่นะคะ
เราก็ไปหากันเลยไหม
ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปเริ่มกันเลยค่ะตามมา
ไปเลย สวัสดีครับชื่ออะไรเอ
สวัสดีครั่บ
ย
ชื่ออัครมงคลสายอยู่ครับ
คือสา
กราฟิกครับ
คือตอนนี้มันใกล้จะ มีการเลือกตั้งแล้วเราอยากจะได้ ประธานเนี่ยมาพัฒนาส่วน
เรื่องการรณรงค์การทิ้งขยะครับ
เรื่องการรณรงค์การมาทิ้งขยะด้วยใช่ไหมแล้วเราอยากจะได้อะไรจากประธานที่แบบมาทำกิจกรรมตรงนี้อาจจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆอยากจะให้เป็นกิจกรรมอะไร
ทิ้งขยะ <laughs> อะไรก็ได้
อ๋อให้มันมีประโยชน์มีสาระอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีจ้าชื่ออะไรเอ่ย
ไม่ใช่เลย ครับผม
ดาวค่ะ
อ๋อชื่อดาวอยู่สาขาอะไรเอ่ย
การท่องเที่ยวค่ะ
เนี่ยใกล้จะมีการเลือกตั้งแล้วของประธานโรงเรียนเราอยากจะได้ ประธานโรงเรียนใน ลักษณะแบบไหนให้เขามาพัฒนาอะไร
เอออยากให้แบบเหมือนทำจิตอาสาพาเราออกไปทำจิตอาสาข้างนอกโรงเรียนนะคะช่วยชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อให้ช่วยชุมชนด้วยใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออมรเทพครับชื่อเล่นชื่อมาร์ทครับ
อยู่สาขาอะไรคะ
สาขาคอมกราฟิกครับ
คือก็อย่างที่ทราบว่า อาทิตย์หน้ามีการเลือกตั้งคืออยากจะได้อะไรจากประธานนักเรียนคะ
ครับ อยากได้จากประธานนักเรียนก็ ที่จอดรถครับให้มันกว้างขึ้น
สวัสดีจ้าชื่ออะไรเอ่ย อยู่สาขาอะไรเจะถามเกี่ยวกับเนี่ยมันก็ใกล้จะมีการเลือกตั้งประธานโรงเรียนแล้วเราอยากจะได้ผู้นำแบบไหนมาพัฒนา
อยากได้แบบว่าคืออยากได้นักกรรมการนักเรียนที่แบบขยันตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ตรงต่อเวลาไม่หนีปัญหาคือมีปัญหาอะไรก็ต้องทำเลยแบบว่า
อืม
ไม่แบบเอองานนี้มานะเฮ้ยเราไม่ทำดีกว่าเราให้เพื่อนทำอย่างนี้ไม่ได้คือแบบเลือกทำเลยทำเลยเขาให้มอบหมายงานมาก็คือทำเลยดีกว่า
อืม วันนี้ เหนื่อยไหม
เป็นไง ทำการสัมภาษณ์มา หอบกินเลยค่ะ
หอบกินเลย
แล้วเป็นไงบ้างไปสัมภาษณ์มา
แต่ว่าน้องๆก็แบบให้ความสนใจกับตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ก็ในความคิดต่างๆที่แบบว่าอยากได้ประธานมาทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้
แต่ว่าหมดเวลาซะแล้ว
แล้วคุณพี่ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นไงพอรู้สึกว่าโผล่ที่นี่ปุ๊บฟ้ามืดฟ้ามัวฟ้ามืดฟ้ามัวขึ้นมาเลย
ฟ้ามืดฟ้ามัวเออฟ้ามืดฟ้ามัวเลยนะ
อาถรรพ์หรือเปล่าคะคุณพี่
อาถรรพ์หรือเปล่าสองคนเราแต่ว่า
ไม่ใช่ของเธอคนเดียวนั่นนะนั่นนะ
มีเสียงด้วย
นั่นนะฟ้าผ่ากระเทยนะคะ
อ๋อฟ้าผ่ากันเลยอุ้ยแต่ว่ามันหมดเวลาของเราแล้วว่ะ
ใช่
อยู่ในช่วงอะไรเนี่ยลืมแล้ว
ดูท่า S-Back on Tour
On Tour เราต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดี
ขอบคุณออนทัวร์บัวขาวนักมวยหน้าสวย
และเจทอฟฟี่เจ้าที่52ครับผม
ในช่วงนี้หลาย ๆ สาขามีกิจกรรมรับน้องรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นปวช หรือปวส นะคะ ที่กำลังตามมาติด ๆ นั่นคือโปรเจกต์ที่แสนสนุกสนานของปวช 3 และปวส 2 นั่นเองค่ะ
ครับผมสำหรับผู้เข้ารับสมัครประธานนักเรียนนะครับผมมีเยอะแยะมากมายหลายคนมากผมอยากจะสอบถามพี่แพรวครับผมมีคนหนึ่งในดวงใจของพี่แพรวหรือยังฮะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ ต้องรอดูนโยบายของเขาต่อๆไปว่าจะพัฒนาวิทยาลัยของเราได้มากมายแค่ไหนค่ะ
อ่า ครับผม
ค่ะสำหรับฟูตอนนี้เป็นไงบ้างคะรับน้อง
โอ้โหผมขอบอกว่าผมเละมากๆครับรุ่นพี่ปวส2นี่เขารู้จักผมเกือบทุกคนครับผมเจอที่ไหนเขาลงโทษหมดเลยแต่การลงโทษของผมอ่ะ มันไม่ได้หนักหนาเท่ากับโปรเจกต์ที่พี่แพรวจะเจอมากกว่าครับผม
ค่ะ
ครับผมอยากจะสอบถามว่าโปรเจกต์ที่กำลังจะมาถึงของพี่แพรวเนี่ยพี่แพรวมีความคิดเห็นแล้วก็มีความเตรียมตัว กับตัวเองยังไงครับผม
ค่ะสำหรับพี่นะคะ ตอนนี้ก็หาข้อมูลเพื่อจะมาแสดงเป็นหัวข้อเพื่อจะให้อาจารย์ได้ตรวจว่าผ่านหรือเปล่า แล้วเพื่อเราจะได้มาทำเรื่อยๆว่าเป็นโปรเจกต์จบของเรานั่นเองค่ะ
ครับผมสำหรับเรา ที่อึดอัดกับ คำว่าโปรเจกต์มาเยอะแล้วเรามารับชมคนดีที่มีของภายใน sbac กันบ้างดีกว่าในช่วง SBAC Action
S-Back
สวัสดีครับพบกับนันอีกเช่นเคยนะฮะในช่วง SBAC Action นะฮะเป็นช่วงที่จะพาทุกท่านไปพบกับความสามารถอันหลากหลายของชาว SBAC นะฮะแล้ววันนี้ความสามารถที่เราจะพาไปรู้จักกันนะฮะคือความสามารถจากน้องชายสุดที่รักของผมเองนะฮะน้องสตาร์ฮะสุดยอดนักมายากลเด็กหนึ่งเดียวใน SBAC นะฮะและวันนี้โชว์เขาจะน่าตื่นเต้นและน่าประทับใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
โอเค
อิ่มเลยนะ
มีอะไรไหมครับ
ไม่มี
โอเค
ไม่มีไง
แก้วตรวจสอบได้ครับ
แก้วไม่มี ไม่มีอะไรเลยมีแต่แก้ว
อ่าฮะ
ใช่ไง
โอเค เดี๋ยวผมจะเอาแก้วนะครับคว่ำไว้แบบนี้
คว่ำไว้
โอเค อันนี้เป็นมายากลเกี่ยวกับพลังจิตครับ
นั่งมีพลังจิตด้วยเหรอ
มีครับที่นันก็มีใช่
ใช่เหรอ ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวผมสอนเลยวันนี้
ทำได้เหรอ โอเค
นี่ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวจับตาดูที่แก้วนะครับอันนี้จะเป็นพลังจิตของพี่นันล้วนๆเลยนะครับใช่แล้ว
ของพี่เหรอพี่มีพลังจิตเหรอ
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่เลย
ไงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวให้พี่นันนะครับ ตั้งสติดีแล้วเพ่งไปที่แก้ว
มองไปที่แก้ว
ใช่แล้วทำมืออย่างนี้
เอาเลย ต้องมือเหมือนกันไหม
ทำเหมือนเสกอะครับ
เสก
ใช่ กล้องซูมที่แก้วเลยนะครับ
พี่ต้องทำเหรอ
พี่นันทำเลยครับเดี๋ยวผมนับ1 2 3เพ่งพลังจิตไว้ที่แก้วเลยนะครับ
แล้วพี่ต้องทำมือไหม
ทำครับ 1 2 3
เรามีพลังจิตด้วยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นโชว์ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะน้องสตางค์เดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์สักนิดนึงเอาแก้วไว้ให้เขาดูนะฮะ
ได้
ว่ามันแตกแล้ว อันนี้ก็แตกเนาะ
ครับงั้นเก็บได้ครับ
โอเค เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องสตางค์นิดนึง
ครับผม
ให้น้องสตางค์เนี่ยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดนึงนะ
โอเคครับ สวัสดีครับผมสตังค์ศิรวิทย์ไพศาลสุภกุลครับอยู่ปวช 2/15 ครับสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
พี่ถามหน่อยว่า ทำไมเราถึงอยากเล่นมายากล
ก็ผมคิดว่ามายากลมันมีเสน่ห์ครับก็เลยอยากเล่นเป็นแล้วก็ไปติดต่อเรียนครับผม
ใช่สตางค์มีเสน่ห์มากจริงๆแล้วเล่นมายากลมานานหรือยังครับน้องสตางค์
เล่นมาตั้งแต่8 ขวบครับใช่
8 ขวบป .2 เนาะนี่ก็ประมาณ7 ปีได้แล้วมั้ย
7 ปีครับ
7 ปีเนาะ อยากจะให้น้องสตางค์เนี่ย ฝากถึงน้องๆที่มีความสามารถแล้วก็อยากจะมาโชว์อะไรแบบน้องสตางค์เนี่ยฮะ
อ๋อครับก็ใครที่มีความสามารถนะครับก็ไม่ต้องอายครับติดต่อมาที่รายการนี้ได้เลยนะครับ
สมัครกันเข้ามาเยอะๆเนาะ
ครับสมัครเข้ามาเยอะครับ และสุดท้ายผมมีมายากลอีกหนึ่งชุดครับเล่น
นี่ยังไม่จบเหรอ
ยังครับมีอีกหนึ่งชุดครับเล่นให้พี่นัน
ยังมีอะไรอีกอะ ให้พี่
โดยเฉพาะเลยใช่
น้องชายมีน้องชายดีก็อย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องอิจฉาจ้ะ
โอเคเริ่มเลยไหมครับ เริ่มเลยไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วนะครับโอเคครับ
เริ่มเลยเริ่มเลยได้ พร้อม เจ็บตัวไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่โอเค
ไม่เจ็บเนาะโอเค
เดี๋ยวผมจะให้ดูครับอันนี้เขาเรียกว่ากระชอนนะครับ
กระชอน
ข้างในไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
มีไหมครับ
ไม่มี
โอเค เดี๋ยวผมจะหยิบผ้ามาหนึ่งผืนนะครับ
ถ้าเช็ดหน้าพี่ปะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในนี้ นี่นะครับ
ใส่แล้วนะ
ใส่เข้าไป อยู่ไหมครับ
อยู่
โอเคครับ อยู่ไหม
เนี่ยอยู่เนี่ย
โอเค
อยู่
เดี๋ยวพี่นันหยิบขึ้นมาครับหยิบ นี่นะครับอยู่นะครับ
ยัดลงไปเองด้วย
โอเคแล้วพี่นันทำเสกครับเสก โอเค เดี๋ยวเป่าหนึ่งทีเป่าหนึ่งที
ตัง พี่แปลงแล้ว
อ๋อ
พี่กินมะม่วงเค้กมา
ข้างล่าง
ก็
โอเค นี่นะครับ
อยู่
อยู่โอเคครับ1 2 3
เฮ้ยตัง
โอเค
ผ้าพี่ไปไหนอะ
ถ้าพี่ ไม่มีแล้วครับ
ซ่อนไว้ในนี้เปล่า อย่ามาหลอกพี่
ไม่ อ่ะครับ
พี่โตแล้วนะ
โอเค ผม มีผ้าเช็ดหน้าสองผืนครับ
ทหารด้วย
ลายทหารชอบไหมครับชอบไหม
ใช่ใช่ ไม่ชอบทหาร
โอ้โหต้องเป็นทหาร
ชอบสตางค์มาก
โอ้โหครับผม มีผ้าเช็ดหน้าสองผืนลายทหารสองผืนเลยนะครับเดี๋ยวผม จะมัดอย่างนี้นะครับ
มัด
ใช่มัดเป็นปม ครับผม มัดอย่างนี้เลย
แน่นอ่ะ
นั่น
อือฮึ
นี่นะครับมัดเป็นปมเลย โอเค เดี๋ยวให้พี่นันนะครับ ผมนิดนึง โอเค
โป๊ปะเนี่ย
ไม่
ไม่โป๊นะ
เดี๋ยวผมจะเอาผ้าเช็ดหน้านะครับยัดใส่กางเกง
อืม
ยัดอีกไหม
แล้วแต่
โอเคโอเค
เฮ้ยแล้วแหลมเว้ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวลงไปเยอะไหมอะ
เนี่ยครับ
แค่นี้เหรอแล้วไงอะ
เนี่ย โอเค มีอะไรครับ
เปล่าเปล่าเปล่า
ผมนึกว่าราคาเขียวไม่ใช่ โอเค
แล้วไงอะ
มีผ้าเช็ดหน้าอีกสองผืน
อ่าฮะ
ผืนนี้กับผืนนี้นะครับ
เออ
แล้วผมจะทำอย่างนี้
การทำอะไรพี่อะ
นับหนึ่ง
ใครนับ
สองสาม ผมจะดึงออกมาอย่างนี้ครับ
สตางค์พี่ไม่ได้ใส่ตัวนี้
เฮ้ย
กางเกงในแม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้เว้ย
ใช่เลยเนี่ย
ลูกไม้เลยเนาะ ฮะแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องสตางค์มากๆเลยนะครับขอบคุณครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะชมการแสดงที่ตื่นเต้นนะฮะแล้วก็เร้าใจอย่างนี้ฮะ ติดตามต่อได้ในสัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบาย
ครับผมก่อนจะจากกันไปทางรายการของเรามีกิจกรรมให้น้องๆชาวเอสแบคร่วมสนุกกันครับผมโดยที่ของรางวัลสัปดาห์ที่แล้ว <laughs> ไม่ออกฮะ
ค่ะของรางวัลของเรานั่นก็คือบัตรลดราคาตั๋วชมภาพยนตร์2รางวัลนะคะ เพียงนักศึกษาชูนิ้วโป้งตามสไตล์โลโก้ของเรา โดยเป็นตัวของตัวเองและโพสต์ข้อความบนลง Facebook ของรายการ sbac Excellent นะคะ โดยติดแฮชแท็กว่า sbac Excellent นะคะ หากภาพและข้อความของท่านใดถูกใจพวกเรานะคะ นอกจากได้รับของรางวัลแล้ว ยังได้ขึ้นตอนท้ายรายการอีกด้วยนะคะ
ครับผมสุดท้ายและท้ายสุดครับผม อย่าลืมรายการ sbac Excellent ของพวกเราครับผมเป็นรายการสาระบันเทิง ที่จะนำความเยี่ยมยอดและยอดเยี่ยมของพวกเราชาว เอสแบคกรุงเทพมหานคร ออกอากาศทุกวันจันทร์ครับผมสามารถรับชมพวกเราผ่านทาง YouTube Channel sbac Bangkok TV ครับผม หรือค้นหาชื่อรายการของพวกเราได้ทางด้านล่างนี้เลยครับผมทาง sbac Excellent ครับผม สำหรับวันนี้ผมฟุกเพชรากรคำพูครับ
ค่ะ และดิฉันแพรวาพัทราพ สันติพัฒน์ค่ะ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดรายการพวกเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามชม
ครับผมหรือ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย